นี่ค่ะทุกคนค่ะเรามาถึงที่ Midwinter แล้วนะคะ อันนี้เป็นวันก่อนงาน Big Mountain 1 วัน การเตรียมตัวก่อนการเข้าไปรับ wristband ก็ต้องมีการมีบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็มีบัตร Big Mountain นะคะ แล้วก็มี QR code นี่ที่เราได้สแกนลงทะเบียนไหมเดี๋ยวเราไป
บาร์โค้ด
ฝั่งนี้ได้นะคะ
คู่ค่ะ
นี่ อันนี้คือเราแบ่งอายุใช่ไหมสีอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ดีเลย สีแบ่งอายุ
อันนี้ใช้ได้2 วันนะคะห้ามไปถอด ขยะนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเคค่ะ อยากใส่สีชมพูจังเลย เราจะได้เด็ก
อันนี้ซื้อแอลกอฮอล์ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาแบ่งอายุค่ะต่ำกว่า20แต่ได้2 วันนะคะ
ค่ะ
ช่องนี้ว่างนะ
พร้อมเลยค่ะ
เรียบร้อย
นี่ได้มาแล้วค่ะ
ได้แล้ว
wristband งาน Big Mountain ในวันพรุ่งนี้ พร้อมลุย พร้อมลุย
พร้อมลุยพร้อมลุย
พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงทางเข้างาน
ย้ำอีกครั้งนะคะบัตร complimentary จะต้องมาพร้อม QR code เท่านั้นนะคะ
Big Mountain แล้วนะคะนี่อุปกรณ์พร้อมเรามีเก้าอี้แคมปิ้งนะคะ
มีบัตรกระดาษ QR code และบัตรประชาชน 3 อย่างนี้ในการแลกรับ wristband นะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าในงาน ซึ่งเขาจะมีหลายช่อง
แลกถึง 5 โมงเท่านั้นนะคะ
แล้วแต่บัตรของใครของมันของเราติด wristband มาแล้วเราจะเข้าช่องนี้ค่ะเดี๋ยวไปเลยเจอกันข้างใน
หลัง 5 โมง แลกไม่ได้แล้ว QR code ยังไม่มีลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ให้คนที่มี QR code ได้เข้าไปแลกก่อนนะคะ
ทุกคนแถวตรงนู้นเป็นบัตรกระดาษแถวยาวมากเลยอะทางเข้าอะนี่นะเราติด wristband มาแล้ว สะดวกสบายเข้าไปเลย
เพื่อความสะดวกรวดเร็ว
ใช่
กรุณาไปแลก
เป็น
wristband มาก่อน งั้นจะต้องรอขนาดนั้น แถวยาวมาก ก่อนเข้าก็มีจุดตรวจอาวุธนะครับ มีสัมภาระเยอะกับสัมภาระน้อย นี่ด้านซ้ายมือก็เป็นอโคจรครับ อโคจร ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะ
มันไม่ใช่มันใหญ่แท้อย่างเดียวแต่มันคนเยอะแท้คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆทุกคน ตอนนี้เหมือนทุกคนกำลังจะไปประท้วงกันอะไรบางอย่าง แต่จริงๆแล้วทุกคนไปดูคอนเสิร์ต
ใช่แล้วค่ะ
เอาไปใกล้ๆ
โหเซ็นกันสดๆตรงนี้เลยนะ ใช่แล้วเฮ้ยมันพรีเมียมจริงๆ และมีเฉพาะที่นี่ด้วยนะ
ในงานนะคะก็จะมีของกินให้เราเลือกซื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหลายเต็นท์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนก็ล้นหลามมากๆ คือไม่รู้ว่าจะพอกินสำหรับพวกเราหรือเปล่า แต่ว่าถือว่าเยอะพอสมควรใครที่กลัวหิวไม่ต้องกลัวมีของกิน นี่เวทีบัวนะคะ แต่เราไปดูเวทีนู้นค่ะ สปอนเซอร์ที่นี่ไม่มีใครนอกจากเป๊ปซี่ค่ะ เราจะไปซื้อเป๊ปซี่กินกัน
ได้มาแล้วเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ นี่เป็นของประจำปีต้องมีนะ เป็นนางเอกมิวสิกค่ะ มีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้เธอว่าใคร ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาเธอไม่กินไม่นอนลอยนวลอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวน ดวงใจของข้า
เป็นยังไงบ้างครับเจ๊เอ๋วงแรก
จบไปแล้วสำหรับวงแรกลาบานูน โอ้โหแสบคอมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้เสียงเราหมดแล้วนะคะ วงแรกโคตรสนุกเลย วงต่อไปอะไรนะหมีจำได้ไหมเราต้องดูมันต้องมีตารางดูค่ะ
ต้องเปิดโพยก่อน
วงแรกคือแหกปากสุดชีวิตมากวง 90 เหมาะกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ตอนนี้เสียงเราเริ่ม ยังมีอยู่เสียงยังได้อยู่ ยังได้ประมาณ 8-9 วงอ่ะ อยู่ไปยันเช้าเลย เพลงไม่มาเพลงไม่มา
มาทบทวนความทรงจำกับเพลง Body Slam ที่เก่าที่สุดในโชว์วันนี้หน่อยได้ไหม
ได้
ขอชวนพี่ๆทุกคนนั่ง time machine ย้อนไปสัก 21 ปีไหวไหม
ไป
ไหวไหม
ไป
ตรงนี้ของกินเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ฝั่งนี้ประมาณ60ล็อก
นี่เป็น 60 ล็อก นี่เป็นวันที่2แล้ว คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม เยอะกว่าเดิม
ไม่ต้องกลัวอดครับ
จะกินอะไรก็อดทนรอหน่อยเพราะว่าเข้าแถว <laughs> เติมพลังในการไปดูคอนเสิร์ต
มิตรชวนกินเป๊ปซี่โอ้ตรงนี้ เป็นจุดขายอาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ก็มีที่ให้นั่งกิน
เขาจัดกันแบบอลังการมาก มิชวนกิน
ตรงนี้ก็เป็นเวทีระเบียบวาทศิลป์ครับ เวทีระเบียบวาทศิลป์ แล้วตรงตามทางนู่น ก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็เวที Box Stage ครับ ให้ผอมลงหมด
เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้
บ๊ายบาย ไว้เจอกันปีหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกัน2020เอ้ย อะไรวะ
2025
นี่ปีอะไรแล้ว
เจอกัน Big Mountain ครั้งที่ 15 ปีหน้าครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน
ไว้เจอกันนะ วันนี้เราหมดแรงไปแล้วนะ